นอกจากจะมีก้อนเนื้อหยักๆและของเหลวที่เรียกว่ามันสมองแล้ว ในหัวเรายังประกอบไปด้วยความฝัน อารมณ์ขัน ความคิดสร้างสรรค์ จินตนาการ และพลังงานพิเศษอะไรบางอย่างที่ทำให้เราแตกต่างจากคนอื่น พลังงานความคิด สำนักวิชาสารสนเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ความคิดในหัวเรามีพลังมากกว่าที่เราคิด ในวันที่เรามีสิ่งประดิษฐ์ที่ทดแทนความคิดเรา มาคิดและมาทำงานแทนเราได้ เราก็สบาย เราเปลี่ยนตัวเลข 0 1 จากจำนวนมหาศาลไปสู่คำสั่งแค่เสี้ยววินาที เปลี่ยนคน 100 คนที่ทำงาน 1,000 ชั่วโมง ให้เหลือเพียงกระพริบตาครั้งเดียว เราสร้าง AI AI สร้างอนาคต อนาคตที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเนื้อของเรานี่แหละ พลังของการมองทะลุไปถึงหัวใจของคนอื่น และบางครั้งมันแทบจะจับต้องได้ด้วยซ้ำ วินาทีที่เทคโนโลยีกับความรู้สึกมาสัมผัสกัน เรารับรู้ได้ถึงความ เข้าอก เข้าใจ นวัตกรรมสารสนเทศทางการแพทย์มันทำกันได้เบอร์นี้แล้วนั่นเนี่ย ให้ทุกๆความต้องการถูกส่งผ่านสายตาของเรา โอเค ขอเบรกแป๊บ ขอเพิ่มอันนี้นิด ใส่ตรงนี้หน่อย คอนเทนต์ที่มีอยู่ในมือต้องถูกออกแบบ จัดวาง และพูดออกไปในสื่อที่เหมาะสม คิดหาวิธีการเล่าเรื่องแบบใหม่ๆ เรื่องเล็กๆทำให้เป็นเรื่องใหญ่ เรื่องยากๆ ก็ทำให้มันเข้าใจได้ง่ายๆ ชีวิต content creator มันก็ประมาณนี้แหละ
เฮ้ย นอนได้แล้ว
นิเทศศาสตร์ ศาสตร์ที่คุณเป็นได้ทุกๆอย่างที่อยากทำ ได้ลองมาเป็นคนเขียนบท ตากล้อง พิธีกร ผู้กำกับ
กล้องผมนะครับ
7 cut 1 take 1
3 2 1 action
สวัสดีค่ะ นี่คือหลักสูตร
หรือคนตัดต่อวิดีโอ จากหน้ากล้องไปจนถึงหลังฉาก เราได้เรียนรู้การทำงานแบบมืออาชีพ เวทีแห่งนี้มีไว้ให้คนมีฝัน สนุกให้เป็น เล่นให้ครบ จบอย่างมืออาชีพ คนทำอาชีพสร้างโลกเสมือนจริง มันมีจริงเหรอ นี่ไง มีแล้ว เปลี่ยนโลกจริงให้เหนือจินตนาการ จากความคิดไปเป็นลายเส้น สู่โครงร่างที่ขยับเคลื่อนไหวในจักรวาลเสมือนจริง ทั้งหมดเกิดขึ้นได้จากพลังของการมองเห็น พลังความคิด ความคิดสร้างสรรค์ พรสวรรค์น่ะเหรอ ขอแค่ 1% ก็พอ นอกนั้นให้เรากอดคอไปกับคุณ พลังความคิดของคุณสร้างอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด สำนักวิชาสารสนเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์